สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่าสเต็ปนะครับของ Standard C หนึ่งหกแปด นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Standard C หนึ่งหกแปด นะครับวิธีตั้งสเต็ปมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาเริ่มวิธีตั้งสเต็ปพร้อมกันนะครับ วิธีตั้งสเต็ปนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดฟังก์ชันเนี่ยครับกดฟังก์ชันแล้วก็ เลขสี่นะครับเลขสี่ทำพร้อมกันนะครับ ฟังก์ชันกดฟังก์ชันแช่ไว้นะครับฟังก์ชันแช่ไว้แล้วก็เลขสี่ปุ๊บอ่านะครับ มันจะมา ยี่สิบห้า เค นะครับเราก็กดลูกศรขึ้นลงเลือกเอานะครับเนี่ยครับ เราจะใช้สเต็ปที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยครับ กดลูกศรขึ้นลงนะครับเนี่ยครับลูกศรขึ้นลง ตัวนี้นะครับผมแนะนำให้เป็น ห้า เค นะครับอ พอ ห้า เค นี่เสร็จนะครับมันจะ ลงตัวง่ายนะครับเสร็จแล้วก็กด พี ดี ที ออกมาครับปุ๊บก็คือเรียบร้อยนะครับ เข้ามาดูอีกทีนะครับกดฟังก์ชันแช่ไว้แล้วกดเลขสี่ครับปุ๊บเป็นเลขห้าถูกต้องตามที่เรา ตั้งเอาไว้นะครับนะครับ สำหรับความถี่ หกตัวนะครับแต่ถ้าเป็นความถี่เจ็ดตัวนะครับแนะนำเป็น สิบสองจุดห้า นะครับ กดฟังก์ชันแช่ไว้แล้วก็กดเลขสี่ครับปุ๊บอ่า ถ้าความถี่ เจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัว แนะนำเป็น สิบสองจุดห้า นะครับ เสร็จแล้วก็กด พี ดี ที ออกมาครับปุ๊บอ่าก็เรียบร้อยครับอ่านนะครับหกตัวแนะนำเป็น ห้า เค นะครับสิบสองตัวอ่าอ่าเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวแนะนำเป็น สิบสองจุดห้า นะครับอ่านะครับ การตั้งสเต็ปนะครับการตั้งสเต็ปอ่ามันไม่มีผลกับเครื่องนะครับอ่าอ่าที่ใส่สเต็ปเอาไว้ให้อ่าเวลากดความถี่ให้มันลงตัวเท่านั้นนะครับอ่าย้ำอีกทีนะครับว่า อ่าการตั้งสเต็ป อ่าไม่มีผลกับเครื่องนะครับอ่าครับถ้าเรากดความถี่ไม่ลงตัวนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นสเต็ปอื่นนะครับอย่างของเราเป็นหกตัวเราจะไปใช้เจ็ดตัวอย่างเงี้ยกดเจ็ดตัวก็ไม่ลงตัวสักทีนะครับก็เปลี่ยนไปใช้เป็น สิบสองจุดห้า นะครับวิธี ตั้งสเต็ปของ Standard C หนึ่งหกแปด นะครับตัวนี้นะครับก็ไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับทำตามคลิปได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ